เดี๋ยวนี้ขอลองเองก่อนรอบหนึ่งถ้ากูไม่ทันขายกูจ้างแม่งเลย <laughs> พรุ่งนี้ขอลองเองก่อนวนแบบรอบใหญ่สักรอบเงี้ยสมมุติว่าเอายาออกมายี่สิบ ถ้ากูขายออกแค่เม็ดสองเม็ดกูจ้างเลย เฮียถ้าทำกูได้กูขายไม่ทันไอ้สัตว์ อะไรนะจีนใต้สำเนียงเขายังไงนะพี่ จีนใต้ฮี
มึงจะหลักแลไหน
อันนี้ถ้าเป็นจีนใต้นะ อยู่ดีถามเฮียเนี่ยอยู่ดีก็ถามให้กูเล่นก็เล่น
ไป
กูยังคิดเรื่องนี้อยู่เลย
แดนชมพูแดนขาวเพื่อน
สวัสดีครับลูก้าวาลาโก้ ครับน้อง
ดูปึงอยากติ้งปึง
อ๋ออยากได้ปืนเหรอ
หนูดูสวยอ่ะ
นี่เป็นไงยิงโชว์ด้วย
ยิงโชว์ด้วย
เอ๊ะพี่เฉินครับนี่ลูกลูกผมลูกผม
ใครลูกโดเหรอ
ตัวโน้ตใช่ใช่
หนูด้วยนะหนูด้วยหนูด้วยหนูก็เป็นลูกป๊าป๊าจะโดเหมือนกัน
โอ้โห
หนูชื่อโมเมครับ
ชื่ออะไรนะโมเม
ถูกต้องครับ
อ๋อโอเคสวัสดีครับ
โมเมไปเองว่าเป็นลูกป๊าป๊าเนี่ยไม่ใช่แล้ว
มึง
มึงอะมึงอะใครมึงอะใคร
โอ้โห
กี่โมงอะ
มึงเงียบเลย
กูลูกป๊ามึงอะใคร
สิบสองเพื่อน
ไม่ใช่
แย่งกันขึ้นมาเถอะวันก่อนจะด่ากูเป็นลูกอยู่เลย
โอ้โหชีวิตอย่างว่าอะไรชีวิตลูกมันก็เกิดขึ้นง่ายฮะ
หนูอยากได้ปะปาตีปื้มแบบอามอะมันน่ารักอะบู
ยากลุ่มกูขายขายนี่ไม่ได้เลยอะ
มันมีกระต่าย
ดูนี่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 มันเรืองแสงด้วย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 
ใช่เหรอ
โอ้อยากได้เอาปาตีปื้ม
คนขับรถมันเก่งมันเยอะไง
มันมีอยู่ในร้านเสื้อผ้าลูกหนูไปใส่ได้เลย มีสายด้วยอันนั้นอ่ะ
ไม่ไม่น่าใช่ ตั้งแต่คุณลุงคนนี้เขาชื่ออะไรนะ
ชื่อเฉินครับชื่อเฉินครับ
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
บ๊อบมาแล้วบ๊อบ
ไอโดทำให้ลูกเลยเนี่ยเห็นปะโดทำให้ลูกแล้วนี่นี่ของดีเนี่ย
โอ้โหตัวเองยังเอาไม่รอด
อาจารย์ทำแบบว่ารักลูกจัดกันนะ เอ็ม เค สาม หนึ่งกระบอกจบ
โห เอาไปยิงเล่นครับเอ้ย
ไอโดตายบอกให้แล้วล่ะชีวิตจบสิ้น
ใครว่างมาช่วยหน่อยนะ
เออจบเลยนะ นี่นาโนยังจ่ายไม่ครบ เอาปืนอีกแล้วเหรอ
เอาปืน เออหนูอยากทำหนูอยากทำงัดบ้านอะป๊อกป๊อกอะป๊า
โอ้โหหนักเลย
บ้านป๊อกป๊อก มันคืออะไรวะ
งัดบ้านป๊อกป๊อกซะด้วย
ใครเล่นไข่
ก๋วยเตี๋ยวเปล่าวะบะหมี่ปะ
เออร้านก๋วยเตี๋ยวเปล่า
ไปทำด้วยกันไหมครับคุณดุง เอาป๊อกป๊อกอะ งัดงัดบ้านอะป๊อกป๊อกอะที่มันมีบนหัว
ไม่ไม่เอาฮะเอาเลยฮะ
อ๋อ
ป๊อกเอาเลยฮะป๊อก
งานใหม่อะเหรอ
อ๋อใช่งานใหม่ช่างบ้าน
เล่นไปชั่วโมงเนี่ยเอาเลยเอาผ่านเลยฮะ ผมงัดนานฮะ
อ๋อฟ้าไม่ว่างอะลูกหนูต้อง
ฟ้าไม่ว่างเหรอ
หาตี้
พกหาตี้เหรอ นี่ไง มีลุงสิงมีคนข้างหลังมีหนูมีป๊าป๊าครบแล้วครับ
ขอได้บอก
แบ่งกันเองเลยแบ่งกันเองเลย
ดูไม่ว่างเหรอ
ข้าก่อนไหมว่าข้าอยากไปกับเองหรือเปล่า
เอา
ข้าไม่ได้อยากไปอะไรกับเองเลยอ่ะ
กิวอย่าลืม
ไงอะเติมไม้น้ำไปดิ
โดนไหม
เติมไม้น้ำไปดิเติมไม้น้ำไปดิ
ไม้เนี่ยเวลาตีแล้ว
เติมไม้น้ำไปดิ
เงียบๆสิ
ไหนลอง
เงียบเงียบๆสิ
ยกไปดิ
ลองอุ้ยอุ้ยโอ้แบบว่ามันเจ็บอ่ะ มันลด
ตีหลอก
มันเปียกไหม
มันเปียก
ตัวไหล
เพิ่มความหน่วง
อย่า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 เบ้
ตีหลัง
อย่าเบ้เบ้ผมเตือนแล้วนะอย่าเบ้เพราะผมจะตายเบ้
หมุน
ทำสองคน
โอ้ผมจะตายเบ้อย่าเบ้
โทมัสอยู่ไหม
ตีหลัง
ไม่ดูอ่ะ
ไอเลส
หลับ
ครับพี่
เซ
มึงเลือกเลย มึงเลือกเลยว่าใครแค่นั้น
เซ
ปืนที่มึงถืออยู่ยิงสักนัดหนึ่งเว้ยเร็วเกาะกูจะหมดแล้วไอเลส
ตีหลัง
พี่ผมเลือกเหรอ
ผมหัวแข็งมาก
ทำไม ตัววิ่งเร็วไม่ได้วะ
อืม
พี่ดูหมิ่นรถผมไง
หรือว่าพี่เมาปะวะตัวเมาเมาอยู่ปะวะ
เมาโค
โอ้ชัดเลยเฮียแล้วมันเมาโคตรนานเลยวะ
พี่เปพี่
ว่า
เขาเมาแบบเนี้ย
ได้กี่
จนผมไม่ยอมแล้วผมสวน
กิว
อะไร
เปพี่ได้ไม้มาแล้วนะพี่บอกก่อนนะพี่บอกเปก่อนนะพี่ได้ไม้ใหม่มาแล้วนะนี่ไม้ก๊อกอะ
ไม่ผมไม่อยากทำแบบว่าคนแก่อะพี่
เขาบอกไม้ก๊อกตีตัวลำนะลองได้
ไม้ก๊อกตีตัวลำด้วยเหรอ
เองอาจจะขวัญเสียนะเว้ย
เจอต้นหอมผมหน่อยมา
ลองไหมวัดไม้กับป๊าป๊าหนู
พี่พี่เปพี่ลูกลูกพี่ชโดบอกว่าลองไหมวัดไม้กับป้าป๋าหนู
ห่วยเอ้ย
อันนี้ตัวอย่างนะ
ไม่อันนี้ตัวลำนะ อันนี้คือตัวลำนะ บอกก่อน
ไม่ครับ แต่ป๊าป๊าหนูไม่รำพี่ต้องลองนี่
ป้า
วัดไม้เลย ไม้ท่อแป๊บ
ป้าหนูไม่อยากทำป้าอย่าเลย
ทำลองเหอะป้าเก็บตัวซุป
นี่ดีกว่า
มาดิเฮีย
ไม่ผมให้โอกาสพี่ได้ได้เฉิดป้าป้าลุยไม้ท่อน้ำ
มาดิไม้ท่อน้ำเจอไม้ท่อน้ำมาดิ
คนแก่และคนแก่ นี่เอาแล้ว
โส
นี่
นี่แข็งจัด
เฮีย
นี่ไงดูก็รู้ใครอายุมากกว่า
ไงเพราะหนูตึงอะ
ดูก็รู้
เจ็บคอ
นี่มีอื้อๆซะด้วยนะไอ้เฮียอื้อๆเฮียจะโดมีอื้อๆเฮียพวกคัดมาพวกเฮียมันโหดกันทุกตัวเลยนี่หว่า
เป็นไง
ไม่พี่พี่เฉินเขา
อะไรวะ
คนแก่กว่า
โด
นี่แหละ
เฮียไม่มันเลยสัตว์
ที่ผมอ่อนสุดในแก๊งนะพี่แพ้
เฮียกลัวขาถีบปุ๊บตีหัวกูเลยเฮียไม่แฟร์ว่ะเฮียว่านี้ไม่ใช่ละ มาเดมาเช
เอ้ยเขาจะแก้ว่ะไอเลสไป
ไม่มีพี่
เอ้า มาเชแล้วผมมีอาวุธเดี่ยว
โอ้โหเอาดีโดนเววุธเดียวเหรอ
ใช่ครับพี่รอ
ใช่เหรอ
รอรอเหรียญของแก๊งพี่ผมกำลังขึ้นบูปากหลาม
รอเหรียญแก๊ง
เพราะว่าผมได้มาแค่สองร้อยครับ
คือไงวะโดนไม่เข้าใจ
ตอนแรกเขาเอ่อพี่เกลว่าให้สี่ร้อยเหรียญ แต่ผมทำไม้ไปแล้วครึ่งหนึ่งไงครับ
อ๋อโดมาไม่มีอาวุธสักชิ้นใช่ไหมโดไม่มีอาวุธสักชิ้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ผมเข้าใจว่าโดอยู่วัดตั้งแต่แรกโทษที
ผมมาอยู่นี่เนี่ยก็วันแรกที่เข้าแก๊งก็เพิ่งมาเลยครับ
อ๋อก็เลยขึ้นก็ขึ้นก็เลยขึ้นไม้มาเป็นเป็นชิ้นแรก
ใช่ครับใช่
อ๋อต่อไปเตรียมทำปากแดง
ใช่ครับปากแดง ใช้นี่นาโนก่อนครับ
โอเครู้เรื่อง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 เออพูดถึงถ้ามีปากแดงก็จะดีนะ แต่เผื่อเอาไว้ซับเล่นได้อะ
ก็จะจะเอาปากเขียวไว้ก่อน
โดก็หมายความว่าโดก็ไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยใช่ปะ
ไม่มีครับตอนนี้มีแค่ไม้แดงกับนาโน
อ๋อได้ไปที่แวนบอกแน่เลยคนไม่มีปืนสามคนเลยหน้าเบนโดแล้วใครอยู่วะสองคน
เล่นด้วยกันไหมปะเหงา
อ่าต้นไหมต้นต้นน่าจะยังไม่มี
หมอหมอดาร์
อ่าแล้วก็ดาร์
อ๋อต้นกับดาร์
อยากเล่นซ่อมบ้านอะเบื่ออยากรวยอะ
หนูทำงานไม่ได้หรอกบ้าหนูเขาไม่ให้ทำงานเดี๋ยวหนูไปหนี
ไป พี่เฉินเขาจะวัดไม้กับเอง
ไอเลสมาดิ
ใช่
ถ้าใช้ไม้ต้นหอมพี่อาจจะรังแกหน่อยนะเว้ยพี่บอกก่อน
ผมไม่ตีพี่อยู่แล้วพี่
เฮ้ย ใจร้อนไปเลสใจร้อนไปใจร้อนไป ข้างหลังใจเย็นกว่านี้เว้ยเพราะไม้ก๊อกพี่อะเสียงมันกับ และไอ้พวกใช้ไม้ต้นหอมพี่ตีหล่นมาเยอะแล้วด้วยไอ้พวกใช้ไม้ลายต้นหอมอะ
ทีมท่อแป๊บครับทีมท่อแป๊บ
เขาอยากทำด้วย
พี่เปพี่ใจเย็นพี่ผมแก้
เออ
อย่าดื้อข้างหลังอ่ะบอกหลายทีละไอ้พวกไม้ต้นหงต้นหอมอย่าใช้กูเห็นเองนะ เตือนแล้วนะเว้ย
พี่เป้พี่ผมแก้ให้
โอ้ยพวกไม้ต้นหอมเฮียต้องตีอีกครั้งถึงจะเลิกใช้วะ เดี๋ยวไอ้พวกใช้ไม้ต้นหอมจะตีให้เลิกใช้ลายนี้เลย
มึงตายได้ยังไง โอ้
ไป
โอ้ยลีด อุบาท
ฝากไปบอกไอ้เลสด้วยนะว่าขึ้นมาอย่าใช้อีกไม้ต้นหอมอะ
มีพี่มานี่ผมเอาจริงแล้ว มา
คุยยัดแม่อะไรวะไอ้สัตว์
พี่รู้ไหมทำไมเขาถึงให้ผมไปเล่นปืนอ่ะ เพราะว่าถ้าผมลงไปในไฟอ่ะมันจะง่ายเกิน
หรอ
เยอะเลยพี่ อืม
เฮียอะไรวะยัดแม่
แต่ถ้าพี่ยังแบบยังอาละวาดไม่พออ่ะพี่
มึงควักขึ้นมาอีกทีสัตว์กูเชื่ออะไรเฮียชาวเมื่อกี้ มาดิ
เอาวะเอา ผมบอกพี่แล้วนะมันง่ายไป
อะไรวะ
ผมบอกพี่กี่รอบแล้ว
แม่
พอเหอะถ้ามันเอาจริงอ่ะมันมันมันไม่ได้มันไม่มีภาพไงพี่มันโดน picture
เฮีย
ปล่อยให้พี่ก่อนนะจะได้พี่จะได้แบบไม่ขายหน้าต่อหน้าเด็กอ่ะแต่พี่มาหมิ่นมาหมิ่นไม้ต้นหอมผมมันไม่ถูกเว้ย
พี่เป็นผู้ชายรับสามขออีกที
อ่ะได้
อันนี้นับสองแล้วนะพี่
เออก็กูนับสามไง
อ๋อโอเค
ทุกครั้งอ่ะ ไป
แข่งรอ
อ่ะชุบหน่อยหมดแล้วเอดีอ่ะสามพอดีสามสามแบบสามเป๊ะเลยเอา
ผู้ชายนับสาม
แต่ผมอยากบอกว่าผมเปลี่ยนแล้วนะ
อะไรไม้ต้นหอมมันดำดับเบิลวัน
เปตีพันโลมันกี่เอ็มนะ ในร้านอ่ะ
เจ็ดครับ
ล้าน
ล้านหกจุดห้าก็มี
โอ้แต่พันโล
อะไรไวะเฮีย
เกิน
กูไม่ใช่วะเฮียอะไรไวะสัตว์
ผมบอกพี่แต่ว่าพี่จะหมิ่นไม้ต้นหอมผมอะ
หรือพี่จะลองกับไม้วูคอง
มาดิไอเลส จบ จบเลย เฮียเตะกูไม่กูสู้เลย
อันนี้ลิงเยอะพี่
เฮียตีซะแมวกูตาค้างเลย เฮียตีซะแมวกูตาค้างเลยเฮีย ไม่เล่นอะไรเฮียไม่หนุกไรสัตว์ แม่งไม่มันไรสัตว์ ไอ้สู้หัวเราะอะไรวะ
ยังเลยพี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ผ่านแล้วนะ
นี่ไงพี่ตูมีอะพี่มีดหมอพี่อะ
ไหนใช่เหรอไหนสู้ควักดิสู้ควักดิ สู้แรกเหรอสู้แรกเหรอมีดหมออะ
ไม่มี
นี่ไงพี่เวทเดียวกับมีดหมอ
เวท
ผมมีแต่เนี่ยพี่ ไม้ไม้คนเทพเขาใช้กัน
อืมเก็บเลยกูไม่เอา ใครใครจะเอาเดี๋ยวกูไม่เอาเอาเลยน้อง ใครจะเอาก็เอาเถอะ ที่ขอผ่านแล้วเว้ยหัวพี่เริ่มปูดว่ะ ไอเลสไอเปตีกูหัวปูดไปแล้วเนี่ย ยังไม่สนุกเลยวะ
ก็ตั้งแต่ผมเปลี่ยนมาใช้ไอ้นี่มันก็ดีขึ้นพี่แต่
เหี้ยไม่ได้สู้
ไม่เห็นยานี้นี่ใช้ขายกี่วันนะพี่
อะไรนะ
ยานี้กี่วันนะพี่
ยานี่ขายกี่วันก็เดี๋ยวเดี๋ยววางวันให้ครับแต่พี่คิดว่าไม่น่าไม่น่าเกินสามสามสี่วันอะ
โอ้ย
ไม่เกินสามสี่วันนะพี่
คือเอาง่ายยังไงยังไงก็ได้อะแต่พี่ว่ายังไงมันมันควรจะต้องเสร็จก่อนเพื่อว่าเราจะได้เก็บเก็บไอ้เนี่ย
วันนี้ก็เสร็จแล้ว
เออจะเอาไปเก็บเอาเวลาไปเก็บไอ้พวกนี้ต่อโอเปียมแล้วก็นี่ต่อจะไม่เสียเวลาครับเราจะเอามาดันไวเบว่าแกงแค่มีไวเบพวกมึงเวลาพวกมึงเบิกจะไม่ต้องซีเรียสไง
คันนี้เลยมั้ง
งั้นพี่เฉินรบกวนก่อนเลยได้ไหมพี่
อะไรวะโลโอรสใช่ปะไปไป
โอรสด้วย
อ๋อแล้วทำไมป้าชาโดให้หนูขึ้นคันนี้ล่ะไม่น่าใช่โอ้หนูเปลี่ยนของ
ไปโล
เพราะผมดูแลกลุ่มผมน่าจะย่ำแย่
ทำไมอ่ะ
น่าจะไม่ค่อยเข้ากัน
มีใครบ้างอ่ะ
มีมีผมมีแวนมีพี่หลงมีพี่จอนพี่จอนติดร้านเกมช่วงนี้แล้วก็มี พรมีแซม
ไม่ถ้าบอกว่ามียาต้องขายเพื่อมันเข้ามาขายอยู่แล้วพวกมันแต่ละคนนะ ถ้ามันรู้ว่าทุกคนมีแผนที่ต้องทำอ่ะ ลงไปน้อง กระเป๋า
กระเป๋าห้าศูนย์หนึ่งครับพี่
ร้อย ร้องเพลงปลอบใจเลยพี่เย็ดโดฟังชีวิตกูดูเศร้าจังวะฟังไอ้เฮียคนดู กูไม่ได้อกหักครับชีวิตกูดีอยู่แล้วครับปกติดีครับตอนเนี้ยไอ้แชมป์มันใช้ชีวิตสดๆเว้ยน้อง แต่พี่ว่าจะมูฟแล้วเดี๋ยวไปไล่เขียนแล้วว่าจะมูฟแล้ววันนี้
ได้ได้ครับพี่ แล้วพี่ไม่ขายยาหรอ
ขายพรุ่งนี้ว่าจะขายตอนตีป่ะ รถมันไม่มีไงพี่เอารถร้านขายไงง่ายๆจะไม่ต้องไปสลับไปสลับมาเพราะน้องๆน้องมาใช้กันไหม
ได้ได้
มันขายหมดเดี๋ยวเวลาค่อยยืมรถพวกมันก็ได้แป๊บเดียวเท่านั้นนะไม่มีรถพวกมันแป๊บเดียว เออได้โลกฝันดีเจอกัน
เจอกันครับพี่
สู้ไปแล้วเจอกันน้อง
ได้ครับพี่ชาย
เออเจอกัน